สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะอายที่จะพูด แต่มันสำคัญมากๆสำหรับคุณภาพชีวิตของผู้ชายนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า มีผู้ชายมากกว่า 50%ที่อายุเกิน 40 ปี เจอปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่ไม่กล้าไปหาหมอ ไม่กล้าปรึกษาใคร วันนี้ผมแพทย์หญิงชลธิชา วรนันท์ จะมาบอกวิธีธรรมชาติที่ช่วยได้จริง ๆ โดยไม่ต้องพึ่งยา ผมทำงานมามากกว่า 15 ปี เจอผู้ป่วยมาเยอะมาก และวันนี้จะแชร์ความลับที่หลายคนไม่รู้ ก่อนอื่นเลย ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าปัญหาเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับผู้ชายทุกวัย โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น แต่ที่สำคัญคือ เรามีวิธีแก้ไขได้ เรามีวิธีป้องกันได้ และที่สำคัญที่สุด เราสามารถใช้วิธีธรรมชาติที่ปลอดภัยได้ ทุกวันนี้สังคมเรามักจะสอนให้ผู้ชายเก็บเรื่องพวกนี้ไว้ในใจ ไม่กล้าพูด กลัวว่าจะดูไม่เป็นผู้ชาย แต่จริงๆ แล้ว การดูแลสุขภาพทางเพศของตัวเอง คือการรักตัวเอง การเคารพตัวเอง และการเคารพคู่ครองของเรานะคะ ผมเคยมีคนไข้คนหนึ่ง อายุ 55 ปี เขามาหาผมด้วยความกังวลมากๆ เขาบอกว่าเขาเครียดมาก กลัวว่าภรรยาจะไม่รักเขาอีกต่อไป กลัวว่าเขาจะไม่เป็นผู้ชายที่ดีอีกแล้ว แต่หลังจากที่เราปรึกษากัน และเขาได้ลองทำตามคำแนะนำที่ผมจะบอกวันนี้ ภายใน 2 เดือน ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยค่ะ เขากลับมายิ้มได้ กลับมามีความมั่นใจ และที่สำคัญ ความสัมพันธ์กับภรรยาดีขึ้นมากๆ ตอนนี้ให้ผมถามคุณนะคะ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ และคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณ ลองหยุดคิดสักครู่นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และวันนี้เราจะหาทางออกด้วยกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ผมจะพูดถึง 5 วิธีธรรมชาติที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รับรอง ที่สามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพทางเพศของผู้ชายได้จริง ๆ อันดับแรกเลยคือโสม หรือที่เราเรียกว่าจินเซ็ง นี่คือสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมากที่สุดสำหรับเรื่องนี้เลยค่ะ โสมมีสรรพคุณในการเพิ่มพลังงาน ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และที่สำคัญมันช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายทำให้เลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้น จากการวิจัยพบว่าโสมช่วยให้ร่างกายสร้างสารที่เรียกว่า Nitric Oxide ซึ่งสารนี้มันจะช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นได้มากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ ความแข็งแรงที่ดีขึ้น และยาวนานขึ้นด้วยสำหรับคนที่สนใจจะลอง ผมแนะนำให้เลือกโสมเกาหลีหรือโสมแดงนะคะ รับประทานวันละ 600 ถึง 1,000 มิลลิกรัม แบ่งเป็น 2-3 ครั้ง กินต่อเนื่อง อย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ถึงจะเห็นผลชัดเจน อย่าคาดหวังว่ากินวันเดียวจะเห็นผลนะคะ ธรรมชาติมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ มันจะได้ผลดีแน่นอน โสมนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่เหนื่อยง่าย เครียด หรือมีภาระงานเยอะ เพราะ 2 ปัจจัยนี้แหละ ที่มักจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องนี้ อันดับที่ 2 คือมาก้า หรือ Maca Root นี่เป็นรากพืชที่มาจากเทือกเขาแอนดีสในเปรู คนพื้นเมืองใช้มาหลายร้อยปีแล้ว เพื่อเพิ่มพลังงาน เพิ่มความอดทน และที่สำคัญที่สุด เพิ่มความต้องการทางเพศ มาก้านี้มีสารอาหารที่ช่วยสนับสนุนการผลิตฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งมันจะช่วยปรับปรุงปัญหาได้ดีมากเลย นอกจากนี้มันยังช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นด้วย ซึ่งเรื่องอารมณ์นี่สำคัญมากนะคะ เพราะสุขภาพจิตใจมันมีผลกับสุขภาพทางเพศโดยตรงเลย สำหรับมาก้า ผมแนะนำให้รับประทานวันละ 1,500 ถึง 3,000 มิลลิกรัม สามารถผสมกับน้ำ นม หรือสมูทตี้ก็ได้ รับประทานทุกวันติดต่อกันอย่างน้อย 6 ถึง 12 สัปดาห์ ผู้ชายหลายคนที่ลองบอกว่า รู้สึกมีพลังมากขึ้น มีอารมณ์ดีขึ้น และความต้องการก็กลับมามากขึ้นด้วย อันดับที่ 3 มาดูเรื่องอาหารกันบ้างนะคะ อาหารบางอย่างมีผลโดยตรงต่อสุขภาพทางเพศเลยค่ะ แตงโมเป็นผลไม้ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แตงโมมีกรดอะมิโนที่เรียกว่า Citrulline ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนมันเป็น Nitric Oxide เหมือนกับโสมเลย สารนี้จะช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ผมแนะนำให้กินแตงโมสดๆ อย่างน้อยวันละ 2-3 แว่น หรือดื่มน้ำแตงโมสดๆ โดยไม่ใส่น้ำตาล นอกจากนี้ แตงโมยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่ดีต่อสุขภาพโดยรวมอีกด้วย บลูเบอร์รี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ดีมากค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และช่วยปกป้องหลอดเลือด ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการทำงานที่ดี กินบลูเบอร์รี่วันละกำมือหนึ่ง หรือผสมในโยเกิร์ตในซีเรียลก็ได้ค่ะ เท้า เช่น อัลมอนด์ วอลนัท และช็อกโกแลตดาร์ก ก็อย่าลืมนะคะ ทั้งสองอย่างนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระ และแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียม ที่ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายได้ดี กินถั่วหนึ่งกำมือต่อวัน และช็อกโกแลตดาร์กที่มีโกโก้อย่างน้อย 70% สัก 1-2 สี่เหลี่ยมต่อวัน จะช่วยรักษาสุขภาพทางเพศได้ดีเลย แต่จำไว้นะคะ กินพอประมาณ อย่ากินมากเกินไป เพราะเถ้าและช็อกโกแลตก็มีแคลอรี่สูง อันดับที่ 4 การออกกำลังกาย นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยปรับปรุงการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับความต้องการทางเพศของผู้ชาย การออกกำลังกายยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดี เสริมสร้างกล้ามเนื้อในบริเวณอุ้งเชิงกราน และช่วยลดปัญหาต่างๆ ได้ด้วย การเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ หรือเล่นกีฬา จะช่วยให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่ดี และส่งเสริมสุขภาพทางเพศ ผมแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาที หรือประมาณวันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ อาจจะเป็นการเดินเร็วๆ วิ่งเหยาะๆหรือว่ายน้ำ ที่สำคัญคือต้องทำให้เหงื่อออก ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น นอกจากนี้การฝึกกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน หรือที่เรียกว่า Kegel exercises ก็สำคัญมากเช่นกัน ลองหาวิธีฝึกดูนะคะ มันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง และควบคุมได้ดีขึ้นมาก อันดับที่ 5 การจัดการความเครียด นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามนะคะ ความเครียดและความกังวลเป็นปัจจัยสำคัญมาก ที่ทำให้เกิดปัญหา ผู้ชายหลายคนรู้สึกกดดันเรื่องผลงาน กดดันเรื่องการแสดง ความกดดันทางจิตใจนี้ มันจะสร้างวงจรอุบาทที่ยิ่งทำให้ปัญหาแย่ลง นี่คือจุดที่สุขภาพทางอารมณ์เข้ามามีบทบาท การฝึกจัดการความเครียด เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือการหายใจลึกๆ จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อจิตใจและร่างกาย ผมแนะนำให้หาเวลาสัก 10 ถึง 15 นาทีทุกวัน นั่งสงบสงบหลับตา หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ แล้วหายใจออกช้าๆ ทำแบบนี้สม่ำเสมอ จะช่วยลดความเครียดได้มากเลย และที่สำคัญมาก การสื่อสารอย่างเปิดเผยกับคู่ครองของคุณ การพูดคุยกัน การรับฟังกัน การสนับสนุนกันทางอารมณ์ มันจำเป็นมากๆ อย่ากลัวที่จะพูดกับคู่ครองนะคะ เขาคือคนที่รักคุณ เขาจะเข้าใจ และการพูดออกมาจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาก ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงกันบ้างนะคะ มีบางอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวว่ามันทำร้ายสุขภาพทางเพศของเรา อย่างแรกคือการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดเลยค่ะ แอลกอฮอล์มีผลกระทบต่อระบบประสาท ถึงแม้ว่าการดื่มในปริมาณน้อย อาจจะช่วยให้ผ่อนคลาย แต่ถ้าดื่มมากเกินไป มันจะทำให้ความสามารถในการแข็งตัว และรักษาการแข็งตัวลดลง การดื่มแอลกอฮอล์เรื้อรัง ยังสามารถทำลายเส้นประสาทและหลอดเลือดได้อีกด้วย ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก ถ้าคุณดื่มลองลดปริมาณลงนะคะ ดื่มแค่เล็กน้อยในโอกาสพิเศษ และดื่มน้ำมากๆ อย่างที่ 2 การสูบบุหรี่ นี่ก็เป็นอีกนิสัยที่ควรเลี่ยงมากๆ การสูบบุหรี่มีผลต่อการไหลเวียนของเลือด ทั้งในอวัยวะเพศและทั่วร่างกาย นิโคตินทำให้หลอดเลือดหดตัว ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงได้น้อยลง สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความเสียหายถาวรของระบบได้เลย การเลิกสูบบุหรี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อปรับปรุงสุขภาพทางเพศของคุณ ผมรู้ว่ามันยาก แต่มันคุ้มค่ามากๆ มีหลายวิธีที่จะช่วยเลิกบุหรี่ได้ ลองปรึกษาหมอนะคะ อย่างที่ 3 การนั่งนิ่ง ๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เช่นกัน หลายคนทำงานออฟฟิศนั่งทั้งวัน กลับบ้านก็นอนดูทีวี ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย การไม่เคลื่อนไหวร่างกาย จะทำให้การทำงานของหัวใจและหลอดเลือดแย่ลง ทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนลดลง อย่างที่ผมบอกไปแล้ว การออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะช่วยรักษาการไหลเวียนของเลือดให้ดี เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และลดปัญหาต่างๆ ได้ ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวบ้างนะคะ แค่เดินเล่นรอบบ้าน เดินขึ้นลงบันได ก็ดีกว่านั่งนิ่ง ๆ ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้ว่า ถ้าทำตามที่ผมบอก จะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเห็นผล ผมจะบอกไทม์ไลน์คร่าวๆให้ฟังนะคะ สัปดาห์ที่ 1 ถึง 2 คุณอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนมากนัก แต่คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีพลังงานมากขึ้น นอนหลับสบายขึ้น อารมณ์ดีขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่ดี สัปดาห์ที่ 3 ถึง 4 คุณจะเริ่มเห็นผลมากขึ้น หลายคนรายงานว่าความต้องการเริ่มกลับมา รู้สึกมั่นใจขึ้น และเริ่มเห็นการปรับปรุงในเรื่องความแข็งแรง สัปดาห์ที่ 6 ถึง 8 นี่คือจุดที่คุณจะเห็นผลชัดเจนมาก ๆ ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ กินสมุนไพรที่ผมแนะนำ กินอาหารที่ดี ออกกำลังกาย และจัดการความเครียด คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แต่จำไว้นะคะ ทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเห็นผลเร็วกว่า บางคนอาจจะช้ากว่า สิ่งสำคัญคือต้องอดทนและทำอย่างสม่ำเสมอ อย่าคาดหวังปาฏิหาริย์ในวันเดียว ธรรมชาติใช้เวลา แต่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ ผลลัพธ์ก็จะมาแน่นอน ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนมักจะลืม นั่นคือ เมื่อไหร่ที่ควรไปพบแพทย์ ถึงแม้ว่าวิธีธรรมชาติจะช่วยได้มากมาย แต่บางครั้งปัญหาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากแพทย์มากกว่า คุณควรไปพบแพทย์ถ้าคุณมีอาการอย่างต่อเนื่องมากกว่า 3 เดือน และไม่ดีขึ้น แม้จะทำตามวิธีธรรมชาติแล้ว หรือถ้าคุณมีอาการร่วมอื่น ๆ เช่น ปวดขณะปัสสาวะ มีเลือดในปัสสาวะ หรือมีอาการปวดในบริเวณอุ้งเชิงกราน นอกจากนี้ถ้าคุณมีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ คุณควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มใช้สมุนไพร หรือเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ เพราะบางอย่างอาจจะมีปฏิกิริยากับยาที่คุณกินอยู่ อย่ากลัวที่จะไปหาหมอนะคะ แพทย์ที่ดีจะไม่ตัดสินคุณ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ และบางครั้งปัญหาอาจจะมีสาเหตุทางกายที่ต้องการการรักษาเฉพาะ เช่น ปัญหาฮอร์โมน หรือปัญหาหลอดเลือด ที่ต้องการการดูแลจากแพทย์โดยตรง ตอนนี้ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าสุขภาพทางเพศไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายเพียงอย่างเดียว มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรู้สึก และความสัมพันธ์ของเราด้วย ในช่วง 15 ปีที่ผมทำงานเป็นแพทย์ ผมได้เรียนรู้ว่า ความอนาบันรอดทนดีคือใจรักและความเข้าใจ มันสำคัญมากทั้งต่อตัวเราเองและต่อคู่ครอง ถ้าคุณรู้สึกท่วมท้นกับสถานการณ์เหล่านี้ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ การพูดคุยกับคู่ครอง และถ้าจำเป็นก็พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ มันอาจจะช่วยได้มากมายเลยจำไว้นะคะว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เจอปัญหานี้ มีคนอีกหลายล้านคนทั่วโลกที่กำลังเจอสิ่งเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ให้คุณสงบสติและเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านี้ ด้วยความเห็นอกเห็นใจและความเคารพ การดูแลตัวเองคือการรักตัวเอง และมันก็เป็นการแสดงความรักต่อคู่ครองของคุณด้วย อย่างที่เราได้พูดถึงกันวันนี้ สุขภาพทางเพศถูกกำหนดโดยหลายปัจจัยในชีวิตของเรา สิ่งที่เรากิน วิธีที่เราจัดการกับความเครียด นิสัยของเรา และคุณภาพของความสัมพันธ์ของเรา ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาทางร่างกาย หรือทางการแพทย์เท่านั้น แต่มันรวมถึงปัจจัยหลายอย่างที่มีผลต่อร่างกาย จิตใจ และหัวใจของเราจำไว้นะคะว่า การใช้วิธีธรรมชาติ และการเปลี่ยนนิสัย ไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเท่านั้น แต่มันยังเป็นวิธีที่ดีในการป้องกันปัญหาด้วย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในไลฟ์สไตล์ของเรา เช่น การกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ สามารถมีผลกระทบอย่างมากต่อความนับถือตนเอง ความสัมพันธ์ และคุณภาพชีวิตของเรา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมได้เห็นว่าธรรมชาติเป็นพันธมิตรที่ทรงพลัง ตั้งแต่สมุนไพรอย่างโสม และมาก้า ไปจนถึงอาหารง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพอย่างบลูเบอร์รี่ ถั่ว และแตงโม ธรรมชาติมีทุกสิ่งที่เราต้องการ สิ่งสำคัญคือต้องอดทนและมุ่งมั่น อาจจะใช้เวลาสักพักกว่าจะเห็นผลลัพธ์ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความอดทน คุณจะเห็นการปรับปรุงที่ชัดเจน แต่ผมอยากจะเน้นบางอย่างที่สำคัญมากๆ เราต้องไม่มองข้ามความสำคัญของอารมณ์และจิตใจของเราเลย เราสามารถทำให้ตัวเองเครียด กังวล กลัว และมีภาระต่างๆ โดยที่ไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้ การเรียนรู้วิธีควบคุมความเครียดเหล่านี้ มันสำคัญพอๆกับการดูแลเรื่องอาหาร หรือการออกกำลังกาย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมาย แค่หาเวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรอง พูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ และยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือ การยอมรับว่าเราต้องการความสนับสนุน ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของความแข็งแกร่ง ปัญหาเรื่องนี้สามารถสร้างความผิดหวังและความอับอายได้ ทั้งต่อตัวผู้ชายเองและต่อคู่ครองของเขา แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องจำไว้ว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้กำหนดตัวตนของเราหรือความสัมพันธ์ของเรา มันสำคัญมากที่จะมีการสนทนาที่เปิดเผยและซื่อสัตย์กับคู่ครองของเรา และสร้างสภาพแวดล้อมที่ทั้งสองคนรู้สึกเข้าใจและได้รับการสนับสนุน เราสามารถพัฒนาได้ทั้งในฐานะบุคคลและคู่รัก ถ้าเราเผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านี้ร่วมกัน ก่อนที่ผมจะจบ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า การดูแลสุขภาพเป็นการเดินทางที่ยาวนาน ไม่ใช่การแข่งวิ่งระยะสั้น อย่าเพิ่งท้อ ถ้าคุณไม่เห็นผลทันที ให้เวลากับร่างกายของคุณ ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญ จงรักและให้เกียรติตัวเอง วันนี้เราได้พูดถึงหลายอย่างมาก ตั้งแต่สมุนไพรอย่างโสมและมาก้า อาหารที่ดีอย่างแตงโมและบลูเบอร์รี่ การออกกำลังกายที่สำคัญ การจัดการความเครียด และสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างแอลกอฮอล์และบุหรี่ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกัน และเมื่อเรารวมมันเข้าด้วยกันในชีวิตประจำวัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าคุณกำลังฟังอยู่และรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ผมอยากให้คุณลองเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลย อย่ารอพรุ่งนี้ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ อาจจะเป็นการเดินเล่นหลังอาหารเย็น การกินแตงโมมื้อเช้า หรือการใช้เวลา 10 นาทีนั่งสมาธิก่อนนอน และที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะไปหาแพทย์นะคะ เราพร้อมช่วยเหลือคุณเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ผมหวังว่าข้อมูลที่แชร์วันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ จงดูแลสุขภาพของคุณ รักตัวเอง และจำไว้ว่าคุณสมควรได้รับความสุขและสุขภาพที่ดี อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะคะ เพื่อรับข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบนี้อีกในอนาคต และถ้ามีคำถามหรืออยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไร ก็แสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ ผมพร้อมตอบคำถามของทุกคน ดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ